ฉันแอบอยู่ต้นต้นมะละกอเธอจะเห็นฉันไหม มีใครเห็นตาไหม เอ๊ะมีใครเห็นตาไหม มีใครเห็นตาไหม โอ้ตาผมเห็นนะตาอืมอะไรจังสันเธอเห็นเหรอฉันอุตส่าห์แอบอยู่ตรงข้างต้นมะละกอนี่เธอเห็นเหรอกอดดูดิเห็นก็กอดดูดิอืมอืมอืม แจ็คสันไปแล้ว พี่มา เมื่อกี้ลืมรอ พี่มามานิ่งพี่มามาสวัสดีหน่อยน้ำโชคอ่ะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีคุณย่าครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับอืม อวยพรให้คุณย่าหน่อย ขอให้คุณย่า สุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณย่าสดชื่นนะครับ ขอคุณย่าพระคุ้มครองนำโชคอวยพรแล้ว อ่ะมา shake hand หน่อยอวยพรเสร็จมา shake hand shake hand มือมือ มือดิมือที่นำโชคนั่งอ่ะให้มือมา มือเอออย่างเงี้ย shake hand โอ้นำโชค นำโชค shake hand ละ กลับมาอวยพรให้คุณย่าเสร็จแล้ว shake hand เสร็จ โหแจ็คสันตาตาเช็ดก่อนกินน้ำเลอะเลย ฉันเข้ามาเช็ดปากให้แจ็คสัน แจ็คสันน้ำเลอะโน อะไรของเธอ อันนี้ลูกน้องเธอนะ อืม อะไรมาเวล อะไรของเธอ อืมฉันว่าเสียงใครอยู่ฉันได้ยินเนี่ยฮะฉันว่าเสียงใครอยู่หลังบ้านเนี่ย เสียงมาเวลนี่เอง หญิง หญิงยังไงหญิง ตาให้ตาฟังหน่อยดิ ตามาเวลอะตา มาเวลเสียงดัง กับยายนาโนะโนะ เธอกับมาเวลนี่ไปอยู่ข้างนอกเลยนะ ไปอยู่โน่นไปไปอยู่กับชนะไปไปนอนอยู่โน่นเสียงดัง ฉันได้ยินอยู่ยันหน้าบ้านเลย นกมอง <laughs> มองตาขาวอันนี้ลูกน้องเธอนะ ที่มาเสียงดังอะไร หญิงหญิงว่างนอนเลยหญิงหญิงว่างนอนก็นอนดิ มาวิว <laughs> มีขาวว่าไงน้ำโชคน้ำโชคโอ้ อันนี้เสื้อมาเช็ดปากให้แจ็คสันเขา แจ็คสันเลยทุกคน พี่มาร์คมาดเข้มพี่มาร์ค มาดเข้มมาเช็ดขี้ตาหน่อยมาดเข้ม มาดเข้มห้าแต้ม พี่มาร์คเขาอ่ะทุกคนฟังพี่มาร์คพี่มาร์คเขาจะอธิบายอะไรให้ฟัง อ่ะนั่งดีๆนำโชค หญิงหญิงทำเป็นมองแบบ มองแบบไม่เชื่อใจอ่ะพี่มาร์ค พี่มาร์คจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ หืมประชุมเรื่องอะไรพี่มาร์คประชุมหน่อยพี่มาร์คเป็นตัวแทนตาหน่อยประชุม อ่ะ พี่มาร์คเอาเธออ้าปากค้างอะไรเนาะฮะ พี่มาร์คบอกว่า ใครที่ดื้อกับคุณตาคุณตาจะหักดาวเป็นสองดวงแล้วต่อครั้งเข้าใจป่ะโอ้ไม่คิดตามไม่ได้พูดอย่างนี้เนาะ ตาเหลือกเลย คุณย่าบอกมา คุณย่าโทรมาสั่งบอกว่าเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่ละพวกเธอเนี่ย ถ้าดื้อกับคุณตาคุณย่าบอกว่าหักสองดาว เนาะฉันเพิ่งพูดนะ อืมมาเวลเขาไม่ชอบให้มองหน้าเธอไปจ้องหน้าเขาทำไมนะ หญิง เนาะเธอเรื่องมากไปไหมเนาะ ตาตาผมพูดพี่อ่าตาอ่าพี่มาพูด ผมจะนอนอ่ะตาผมจะนอนอ่ะ แม็กกี้ข้องใจเลยไหม อ่านำโชคอะไรนำโชคจะขึ้นมาเหรอ อ่านำโชคขึ้นมาจะขึ้นมาขึ้นมาเลย เราจะขึ้นมาก็ขึ้นมา อะไร อะไร อืมมันใช่อะไร ขึ้นมาดิขึ้นมาข้างบน นำโชค ยีโนะ ฉันก็ว่าใครอยู่ อะไรมาเวล เจเนโนกับมาเวลในเสียงดัง อืม จริงหญิง innocent มากนะทำเป็นเหมือนเซ็งอะไรมาเวลจะมาสะกิดอะไรฉันฮะ เนาะ ฉันนั่งอยู่กับพี่มาร์กนะเธอต้องเกรงใจพี่มาร์กหน่อยนะพี่มาร์ค พี่มาร์คโอ้ผมนอนดีกว่าครับต่อ พี่หญิงมอง มองแบบอมยิ้มกุ้มกลิ่มมาก หนูไม่ค่อย หนูไม่ค่อยอยากเชื่อเลยว่าคุณตาจะหักดาวจริงๆอ่ะหญิงถ้าใครดื้อตาก็หักหมดแหละสองดวงเลยนะนี่เป็นคำอ๋อนำโชคนี่มันที่เช็ดปากของแจ็คสันเขานะอืมเนาะ เธอนี่ชอบหมั่นไส้นำโชคอ่ะ หมั่นไส้แบบ แบบมีแผนน่ะ คือเขากระโดดใส่นำโชคแต่กระโดดไอ้ไอ้หาหมัดนะ หาหมัดแล้วเวลาผมเผลอนี่ทำมันเอาปากแบบจิกเลยอ่ะ อืมไอ้โน้เนี่ยแสบมากนะ นำโชคก็ยอมเขาอืม อ้าวพี่มาร์ค พี่มาร์คผมนอนผมนอนฟังตอนเนี่ยโอเค วันนี้ประชุมแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตามาตาจะไปทำอาหารก่อนตาจะทำอาหารไปให้แม่ใหญ่ โอ้แม่ใหญ่คือใครอะตอแม่ใหญ่คือแม่เฒ่าอยู่บนเขาอะ <laughs> ดูพี่มาร์คพี่มาร์คโอ้วันนี้พี่มาร์คหล่อจังเลยพี่มาร์คอืมตาหอมแก้มไปอ้าวตาว่าลืมอะไรหอมแก้มก่อน หญิงเธอหลับตาสั่งอะไรอะนะหญิง หลับตาปิ๊บๆเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจอะไรอะหญิงอืม ตาหอมแก้มใครก่อน อ่ะต้องหอมหัวหน้าฝูงก่อน อ่ะเป็นหน้ากาก อ่ะ อ่าต่อไปน้ำโชค อืมมาเวล อืมหญิงหญิงหญิงหอมมือนะ จุ๊บ <laughs> ตาหอมแก้มหนูอ่าอ่าหอมแล้ว แจ็คสัน ฮัลโหล มากกี้มากกี้ อืมโน่เธอหอมยังเธอมัวกินอ่ะจะหอมไหม จะหอมไหม หอมไหมตา โอเคหอมครบหมดแล้ว เลิกประชุม ประชุมเสร็จแล้ว <laughs> แต่ยังประชุมไม่เสร็จเลย ตาไปทำอาหารแล้วเดี๋ยวตามมานะ โอเคนะ ประชุมแล้วก็เลิกประชุมแล้วก็กินอะไรนะกินอาหารตาเอาอาหารเม็ดวางไว้ให้นะโอเคนะ อืมบ๊ายบาย
อืม อืม คุณนายมาดเข้มมากเลย โนะ โนะเธออย่าไปจ้องหน้าเขานะ ข้างไหนตาอืม เธออย่าไปจ้องหน้าแม่เขานะอืมโนะแล้วเธอมานอนเลยตรงนี้อะนะ เธอมานอนเลยตรงนี้ยืนหน้าดำ เธอไม่ไปนอนที่นอนของเธอ อืมโนะแต่เธอก็สวยนะเธอโนะแต่มันท้องเธอดำอะแต่ก่อนเธอเด็กๆท้องเธอสีชมพูเลยนะโนะ นี่ท้องเธอดำมากเลยนะตาว่ามันน่าเกลียดอะ ต้องทาครีมบ้างนะ แล้วหญิงเนาะ หญิง หญิงทำไมทำตางั้นนะหญิง อืมหญิงหญิง <laughs> โนะ โนะเธอมา <laughs> อะไรพี่หญิงเนี่ยเอ๊ะ ดูพี่หญิงก็มองเลย โนะ อืมเธอเนี่ย ทำไมเธอน่ารักจริงๆเลยเนาะ หน้าเหมือนลิงเลยอะ ท้องก็มีแต่ไขมัน ไขมันเอ้ยเหมือนเขี้ยวเนาะเนี่ย เหมือนเขี้ยวว่า ดูดิทุกคน เนาะมานั่งกระโปรงนั่งอาลาดอยู่ตรง ขอบเตียงหัวก็ยังไม่หลับไม่นอน ไอ้เธอทำอะไรกันไม่หลับไม่นอนเนี่ยดูทีวี ดูทีวีดึกกันละอืม สิวเธอขึ้นนะเนาะ หน้าเธอยิ่งแก่อยู่อะ โนดูดูหน้าพี่หญิงดิ หน้าพี่หญิงขาวนะเนาะ หญิง หญิง ใจตายหญิงเหมือนคนมากทุกคน เขาดูทีวี ลุงจอนนี่นอน กับแม่ซอม <laughs> โนสน นี่อะไรของเธอหืมหืม ขาเป็นมัดๆเลยนะโนขาเธอน่าจะเป็นย่างอ่ะ ฮะ อืมตานวดให้หนูหน่อย โนเธอมาใช้ฉันอย่างเงี้ยอืม ใช้เขาอ่ะ อืมฉันจะพักผ่อนมากเลยไม่ได้เลยโนเธอนี่ ใช้ตายันกลางคืนเลยนะ อืมให้ผมมานวดเลยนะทุกคนเลย อืม คุณนายน้อย พอแล้วนะ ตาเมื่อยตาเมื่อย ขาก็ดำปี <laughs> ก็ดูดิ อืมเขี้ยว เล็บเธอเนาะอืม เธอเล่นกันแรงเนาะเธอเป็นแผลหรือเปล่าเนี่ย นี่เห็นไหมแผลเป็น เล่นแรง อืมน้อง นอนได้ละแต่ว่านอนได้ละ อืม <laughs> ตาเหลือก หญิงก็มอง หญิงเธอทำมือท่าอะไรอ่ะเหมือนคนมากเลย หญิง มาส่งคุณย่าเขานอนหน่อยนี่ ฮะ หญิง มาส่งคุณย่าเขานอนหน่อย คุณย่าคุณย่าฝันดีนะคะ ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงค่ะ โนเลยโน ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงนะ โนเธอเนี่ยเธอนอนได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณย่านะว่าพวกเธอนอนดึกอ่ะ อืมแล้วให้ฉันมานวดให้เธอดูดิ ฉันก็เมื่อยเนี่ย โอเคนะนอนกันละ นอนเลย เขารอผมนอนทุกคนสองสาวเนี่ย อืม ก็ คืนนี้ก็ผมก็ขอให้ แม่ผมสุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่ไม่ว่าแม่อยู่ที่ไหนก็ขอให้ ท่านมีแต่ความสุขสดชื่น ราตรีสวัสดิ์คุณไนท์ครับ อะไรของเธอเนาะ ฉันกุดไหมคุณย่าเนี่ยเธอมาแง่แง่เลย